สวัสดีค่ะ พบกับครัวนิชานันท์นะคะ วันนี้ วันนี้เราจะมาเชื่อมมันกันนะคะ มันที่เราเลือกมาในวันนี้ก็จะเป็นมันเทศนะคะ เป็นมันเทศสีส้มนะคะ ดูวิธีการเลือกมันก่อนค่ะ เวลาเราซื้อมันมานะคะ เราก็จะมาทำความสะอาดนะคะ ทำความสะอาดให้เรียบร้อย เลือกเวลาเลือกนี่เลือกหัวที่เรียบๆค่ะ เพื่อจะได้ปอกง่ายนะคะ ตอนนี้ต่อจากนั้นเราก็นำมาปอกนะคะ ปอกเสร็จแล้วเราก็มาแช่ในน้ำปูนนะคะ น้ำปูนใสนะคะ ใช้ปูนแดงนะคะ จากนั้นแช่สักประมาณสิบนาทีนะคะ เราก็เอาขึ้นมานะคะ เอาขึ้นจากน้ำปูนใสเนี่ยนะคะ เราก็มาจัดแต่งให้รูปทรงสวยงามนะคะ ขึ้นจากน้ำปูนใสมาแช่ในน้ำเปล่าค่ะ แช่ในน้ำเปล่านี้อีกสักประมาณห้านาทีเพื่อคลายปูนออกนะคะ จากนั้นเราก็แช่ไว้ประมาณนะห้านาทีนะคะ ตอนนี้มาดูน้ำเชื่อมค่ะ น้ำเชื่อมที่เคี่ยวอยู่นี้เป็นน้ำตาลกับน้ำนะคะ น้ำเจ็ดร้อยกรัมและน้ำตาลหนึ่งกิโลนะคะ เชื่อม เคี่ยวให้เหนียว เคี่ยว เคี่ยวพอละลายนะคะ พอละลายจากนั้นเราก็จะใส่มันลงไปในกระทะนะคะ เก็บมันก่อนนะคะ จากนั้นเราก็นำมันที่เราแช่น้ำเปล่าไว้เนี่ยนะคะ ส่งใส่กระชอนค่ะ เพื่อให้น้ำมันตกลงไปข้างล่าง มันของเราจะได้แห้งนะคะ จากนั้นเราก็ใส่ลงไปในน้ำเชื่อมนี้ จากน้ำเชื่อมเดือดนี้นะคะ เราจะใช้ไฟ ไฟกลางนะคะ ใส่ลงไปนะคะ ใส่ลงไปให้หมดค่ะ ใช้ไฟกลางนะคะ เชื่อม แล้วก็นับแต่ใส่ลงไปเนี่ยก็นับไปประมาณสักสิบนาทีถึงสิบห้านาทีนะคะ ปล่อยให้เขาเคี่ยวไปก่อนนะคะ เคี่ยวจนน้ำตาล อ่า น้ำตาลเหนียวนะคะ เหนียวหนึบๆนะคะ มันนี่มันต้องเหนียวหนึบๆแล้วก็นุ่มในนะคะ ถึงจะอร่อย วันนี้สีสวยนะคะ สีส้ม เวลาเราเชื่อมมันนะเนี่ยคะ เราใช้น้ำตาลขนาดนี้แล้วก็ มันก็ประมาณ สองกิโลนะคะ สองกิโลคือยังไม่ได้ปอกนะคะ ที่เราปอกมานี่ก็ประมาณ หนึ่งกิโลนะคะ เวลาเราเชื่อมเนี่ย เราจะต้องให้ลูกลอย น้ำตาลจะต้องเยอะเข้าไว้นะคะ เพื่อให้ ท่อนของมันเนี่ยสวยงามนะคะ ไม่เบียดกัน ถ้าไปเบียดกันแล้ว มันเนี่ยจะนุง นุงแล้วทำให้ผิวไม่สวยนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะปล่อยให้เขาเดือดไปนะคะ ตอนนี้มาดูในกระทะนี้ กระทะนี้เราเชื่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จะเห็นว่า มันเวลาเชื่อมสุกแล้วเนี่ยจะมีสีเข้มขึ้น เราก็มาหล่อนะน้ำเชื่อมไว้ในนี้แช่เอาไว้นะคะ เพื่อให้ลูกเขาเต่งตึงนะคะ เวลาจะเสิร์ฟรับประทานนี่ก็จะได้สวยงามเป็นเงางามนะคะ น้ำเชื่อมต้องข้นแบบนี้นะคะ เนี่ยต้องข้นแบบนี้ เหนียวนะคะ เหนียวหนึบและก็นุ่มในนะคะ การเชื่อมมันที่ดีนะคะ จะต้องน้ำตาลจะต้องลอยค่ะ น้ำตาลเนี่ยจะต้องให้ลูกให้ลูกมันเนี่ยลอยนะคะ อ่ะ ตอนนี้เราปล่อยตรงนี้ให้เขาเดือดไปก่อนนะคะ ตอนนี้เราจะมาดูวิธีการจัดเสิร์ฟกันนะคะ ขอเก็บเอาพื้นที่หน่อยค่ะ วันนี้เราจะจัดเป็นสามแบบนะคะ แบบหนึ่งเราก็อาจจะจัดเป็นคำๆแบ่งได้นะคะ แบบ แบบจานใหญ่ แบบจานใหญ่แล้วก็จะจัด ท่อนนะคะ เรียงค่ะ จานใหญ่นะคะ รับประทานสักสองท่านนะคะ ประมาณนี้นะคะ แบบจานกลาง จานกลางก็อาจจะรับประทาน ท่านเดียว หรือบางท่านน้อยก็อาจจะสองท่านได้นะคะ ค่ะ จัดเป็นสามแบบ ตอนนี้ เวลาเราตัดเป็นคำๆเนี่ย เราก็จะอาจตัดเป็นท่อนได้โดยใช้กรรไกรตัดนะคะ หรือจะใช้มีดก็ได้สุดแท้แต่ถนัดนะคะ แต่สู้มีดไม่ได้ มีดจะสวยกว่านะคะ เราก็คว่ำค่ะ คว่ำค่ะ เป็นลักษณะนี้ ตอนนี้น้ำตาลเราก็เริ่มเหนียวแล้วนะคะ อ่ะ ได้ประมาณนี้นะคะ จากนั้นพอเราจัดเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ก็นี้ก็เป็นส้อมนะคะ วางไว้ข้างๆจานนี้ค่ะ เวลาเสิร์ฟนะคะ เดี๋ยวเอาพายคนสักนิดหนึ่ง จะให้ลูกเขากลับนะคะ แต่เวลาเชื่อมเนี่ยต้องเชื่อมไฟอ่อนหน่อยนะคะ น้ำเขาจะได้แบบค่อยๆ ค่อยๆซึมเข้าไปในมันนะคะ ถ้าเห็นว่ามันจะข้นมากเราอาจจะพรมน้ำได้นิดหน่อยนะคะ อ่ะ ตอนนี้มาดูใหม่ เราก็จะมี อ่ะ เดี๋ยวเติมน้ำน้ำตาลนิดนึงเพื่อความเป็นเงางามนะคะ เวลาเราโรยเนี่ย เราก็อาจจะโรยนิดหน่อยนะคะ เพื่อความสวยงาม ส่วนอันนี้เดี๋ยวน้อยไปเราก็จะใส่อีกสักชิ้นหนึ่งนะคะ เป็นสาม ดูสวยงามนะคะ นะ จากนั้นเราก็ใช้ส้อมนี่แหละค่ะ หนึ่งอันนะคะ อันนี้เราก็ใช้ไม้จิ้มนะคะ อันนี้เป็นคำๆ อันนี้สำหรับท่านเดียวนะคะ อันนี้เราก็ใช้ไม้จิ้มได้เพื่อความสวยงาม แต่ถ้าเรายังไม่ ยังไม่เสิร์ฟเราก็วางไว้ข้างๆค่ะ นะคะ อันนี้จัด อันนี้จัดเป็นสามแบบนะคะ มีจานใหญ่ จานใหญ่นะคะ อันนี้จานใหญ่นะคะ มันเวลาเชื่อมแล้วจะเป็นเงา ต้องเป็นเงางามค่ะ เป็นเงาถึงจะอร่อยค่ะ นะ หนึบนุ่ม หอมนะคะ อันนี้ก็เป็นคำๆค่ะ จิ้มได้เลยนะคะ สำหรับเดี๋ยวเรานี้ อันนี้เราจะปล่อยให้เขาเคี่ยวไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้นะคะ สำหรับวันนี้ มันเทศ การเชื่อมมันเทศของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นะคะ สวยงามนะคะ มันเทศเชื่อมนะคะ มันสีส้มนะคะ วันนี้ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ แชร์ และกดติดตามให้เราด้วยนะคะ สวัสดีมันเทศเชื่อมค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ